บางท่านบอกว่า ทำไมเปิดเบาๆแล้วไฟมันไม่วิ่ง เร่งตรงนี้แรงแล้วไม่วิ่ง เพราะว่าตรงนี้เราเปิดเบาไว้เนี่ยครับ ถ้าเกิดเราเปิดแรงๆมันก็จะวิ่งนะครับ ตรงนี้เราก็ลดก่อนนะครับ เนี่ยลดก่อน อ่า อย่างนี้มันก็จะวิ่งแล้วนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดี เอฟ ซี แล้วก็สวัสดีลูกค้าทุกท่านเหมือนเดิมนะครับ นะครับ ตัวนี้ก็เป็นคลิปถ่ายงานก่อนส่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นปรีคอร์ส สี่ทางอีกแล้วนะครับ หลังๆก็ จะมีแต่ปรีคอร์สอย่างเดียวเลย <laughs> จะไม่มีตัวอื่นเลยนะ power อะไรก็ไม่ต้องทำกันแล้วนะครับ เพราะว่าพวกงานปรีงานอะไรมันเยอะนะครับ ก็เลย ถ่ายแต่ปรีนี่แหละนะครับ นะครับ ก็ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ ที่ ชื่นชอบในผลงานนะครับ แล้วก็ ใช้บริการกันนะครับ นะครับ ตัวนี้เป็นตัว SC สองศูนย์สองหก นะครับ ตัวนี้จะเป็นปรีคอสสี่ทางนะ ตัวนี้ ลูกค้าสั่งพิเศษนะครับ ก็คือเอาบลูทูธในตัวเลยนะครับ ก็จัดให้นะครับ ตัวนี้ราคา เจ็ดพัน ถ้วนนะครับ ตัวนี้นะ ท่านไหนจะเอาบลูทูธด้วยก็ เจ็ดพัน นะครับ ไม่เอาบลูทูธ หกพันห้าร้อย นะครับ เอาบลูทูธ เจ็ดพัน นะครับ สนใจแบบไหนก็สั่งได้ครับ ตัวนี้เป็นของลูกค้าอยู่โคราชนะครับ ลูกค้าอยู่โคราชนะครับ ด่านขุนทดนะครับ ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยครับ ที่ไว้ใจใช้บริการนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็ test เสร็จอะไรเสร็จก็จัดส่งให้เหมือนเดิมนะครับ ก็จะเปิดเป็นเพลง sound นะครับ เพราะว่าเพลงลูกทุ่งมันไม่สามารถเปิดได้นะครับ ติดลิขสิทธิ์นะครับ เอาเป็น sound แนวฮอนโป้งๆนะครับ บางท่านบอกว่า ทำไมเปิดเบาๆแล้วไฟมันไม่วิ่ง เร่งตรงนี้แรงแล้วไม่วิ่ง เพราะว่าตรงนี้เราเปิดเบาไว้เนี่ยครับ ถ้าเกิดเราเปิดแรงๆมันก็จะวิ่งนะครับ ตรงนี้เราก็ลดก่อนนะครับ เนี่ยลดก่อน อ่า อย่างนี้มันก็จะวิ่งแล้วนะครับ
D J